หมอเก่ง Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ Prim ประภาห้วยทรายค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ ขอที่อยู่ด้วยค่ะ คุณ Prim
ค่ะ ที่อยู่ก็คือ หกสิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลโชคชัย อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหารนะคะ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อ นี่เป็นการกวนมะขามอะค่ะ จากกลุ่มแปรรูปมะขามกวนของบ้านชัยมงคลนะคะ
อ๋อ เป็น เป็นการรวมกลุ่มกัน นี่เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านชัยมงคลเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
หมู่บ้านโอท็อปนวัดวิถีนะคะ โอ้วันนี้ตื่นเต้นมาก เราจะได้ เรา เราจะได้กินมะขามกวนใช่ไหม
ค่ะใช่
อ๋อ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นขอ เอ่อ ขอดูก่อนว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวขอดูหน้าตาก่อนนะคะ นี่คือมะขามกวนใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่า ใน ในหม้อนี้ค่ะ คุณ คุณ Prim มีอะไรบ้างคะ
ตัวนี้ส่วนประกอบส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือจะเป็นมะขามนะคะ
มะขามเปรี้ยว
มะขาม ใช่ค่ะ มะขามเปรี้ยว
มะขามเปรี้ยว
ใช่ แต่ไม่เปรี้ยวจี๊ดนะคะ เป็นมะขามจากชุมชนเราเองเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อ เป็น อ่า มะขามที่มาจากชุมชนของเราเอง
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มี
มีส่วนประกอบอีกตัวที่สำคัญก็คือจะเป็นมะพร้าว มะพร้าวนี่ก็เป็นมะพร้าวทึนทึกนะคะ ไม่แก่จัดเกินไปนะคะ
มะพร้าวทึนทึก ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
แล้ว แล้วก็เป็นน้ำตาลค่ะ
น้ำตาลน้ำตาลทรายแดงทรายขาวก็ได้
ค่ะแล้วก็ ใช่ ทรายแดงค่ะ มันถึงจะมีความนัว
อ๋อ
ใช่ค่ะถ้าเป็นทรายขาวนี้มันจะไม่มีความนัวเลยนะคะหวานเข้ม
ก็คือ หวานเข้มข้นว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะหอมด้วยอะค่ะ
อ๋อ มีอะไรอีกคะ เห็นเม็ดเม็ดขาวๆค่ะ
แล้วก็เป็น ตัวนี้จะเป็นงาค่ะ งาที่เราคั่วแล้วนะคะ
งาคั่วแล้ว
ใช่
แล้วค่อยเอามาลงหม้อกวนรวมกันนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ มี มีแค่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็ก็ที่แน่ก็คืออีกตัวหนึ่งก็คือเกลือค่ะ
มะขาม อ๋อ เกลือด้วย
ใช่เพิ่ม
ใน ในหม้อใบนี้นะคะ ที่คุณ Prim กำลังกวนอยู่เนี่ยค่ะ อืม ใช้มะขามกี่กิโลคะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นมะขามอยู่ที่สี่กิโลค่ะ
สี่กิโลนะคะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือถ้าเกิดทำหม้อเนี้ยจะบรรจุกล่องได้กี่กล่องคะ
ตัวนี้ได้ประมาณยี่สิบกล่องค่ะ
ยี่สิบกล่องแล้วขายกล่องละ
ร้อยร้อยยี่สิบกล่องค่ะ
ร้อยยี่สิบกล่องแล้วขายได้กล่องกล่องละกี่บาทคะ
ใช่ใช่ กล่องละยี่สิบบาทค่ะ ราคาพื้นบ้านเรานะคะ
อันนี้คือราคาปลีกใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ราคาปลีกกล่องละยี่สิบบาท
ค่ะ
โอ้ ถูกมากค่ะ ค่ะ คุณ Prim คะ เราจะขายที่ไหน เราทำเสร็จจะไปขายที่ไหนมีตลาดเหรอคะ
อ๋อ ตัวนี้จะมีตลาดรองรับ นะคะ แล้วก็คือเราจะส่งขาประจำเราอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ออกขายตลาดเอง แต่ว่ามีทีมงานนะคะ ทีมงานเป็นผู้เป็นเป็นผู้ขายอะค่ะ
อ๋อ คือฝ่ายจำหน่าย
ฝ่ายจำหน่ายใช่ใช่ค่ะ ก็คือตลาดนิคมเรานะคะ
คือค่ะ ตลาดอำเภอนิคมคำสร้อย
ใช่ค่ะใช่ แล้วก็จะเป็นตลาดหนองแวง
ค่ะ
แล้วก็ตามหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนต่างๆอะค่ะ คือทาง
ต่างอำเภอมีมีมารับมาไปขายไหมคะ
ใช่ ต่างอำเภอนี้ก็จะมีที่อำนาจอะค่ะ
จังหวัดอำนาจเจริญเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ที่ช้ลบุรีค่ะ
โอ โอ้
อืมแล้วก็
จังหวัดชลบุรีด้วย
ใช่ ค่ะ
เราก็ส่งทาง
ทาง
ทางไหนดี
ทางเคอรี่อะค่ะ
อ๋อ
เคอรี่ส่ง
บริษัทขนส่งเอกชน่นะคะ
ใช ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ อุ้ยเลิศมาก
แล้วก็
รายได้ดีมีที่ไหนอีกไหมคะ
ค่ะแล้วก็เร็วๆ ค่ะแล้วก็เร็วๆนี้นะคะวันที่สิบหกถึงยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่าประมาณนี้ค่ะก็จะไปเจอกันที่เมืองทองธานีที่กรุงเทพนะคะเป็น
อุ้ยมะขามกวนเรา
ค่ะเป็นงานโอท็อปนะคะ
ไปถึงเมืองทองธานีเลยนะคะ
ค่ะ
โอ้โห แสดงว่าของเราคุณภาพต้องได้สิคะ ได้สเปคนะเขาเรียกว่าได้อะไรอ่ะ ถึงถึงจะไปเสนอไปแสดงที่เมืองทองธานีได้ ของเรามีมีอะไรไหมคะ มีดาวมีอะไรเหมือนเหมือนอะไรไหมเหมือนตะกร้าไหม
อ๋อตัวนี้ไม่ไม่มีดาวค่ะแต่ว่าเป็นได้เครื่องหมายอาหารปลอดภัยนะคะ
อ๋อ
จากกรมอาการอาหารใช่ค่ะที่ยโสอะค่ะ
อาหารปลอดภัย ค่ะ คุณ Prim คะหม้อนี้เราจะกวนไปถึงไหนคะ กี่ชั่วโมงอ่ะ จะได้กิน
อ๋อขั้นต่ำนี้ประมาณเจ็ดถึงแปดชั่วโมงเลยนะคะต่อหม้อค่ะ
โอ้ทำไมมันนานจังอ่ะ
อืม
เอ่อดูจากอะไรว่าพอแล้วฉันไม่กวนแล้วนะ
ค่ะก็คือมันจะแบบแห้งแล้วก็ความหนืดได้เลยอะค่ะ
ความหนืดนะคะ
ใช่ค่ะ
คือต้องนั่งอยู่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ใช้เตาถ่านนะคะ
ใช่ค่ะต้องเป็นเตาถ่านนะคะมันจะได้นุ่มแล้วก็เป็นเนื้อเดียวกันนะคะเวลาเรากวนก็ต้องกวนไปด้านเดียวกันด้วยค่ะ
โอ้ อ๋อ
ปัดไปทางเดียวกันเลย
จะจะกลับไปกลับมาไม่ได้นะ
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อ ต้องกวนไปทางเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวทีนี้จะมาดูนะคะว่าเอ่อที่บรรจุกล่องแล้วจะเป็นยังไงนะ นี่เป็นมะขามกวนนะคะ มีเป็นแบรนด์ของเราเหรอคะคุณ Prim
ใช่ค่ะ
Prim มะขามกวนนะคะ มีเบอร์ทงเบอร์โทรสะอาดหอมอร่อยถูกหลักอนามัย นี่คือกล่องละ กล่องละเท่าไหร่นะคะ
อันนี้
อันนี้เหรอคะคุณ Prim ยี่สิบบาทน่ะ ใช่ไหมคะ โอ้กล่องใหญ่มากเลย โอ้ โอ้ยี่สิบบาทนี่นะคะ คือมะขามกวน Prim นะคะ ที่จะไปเมืองทองธานีนะคะ เราจะไปกรุงเทพมหานครกันนะคะ เดี๋ยวทีนี้ขออนุญาตชิมนะคะ คุณ Prim
ค่ะ
ขออนุญาตชิมนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะคะว่าจะอร่อยไหมนะคะมะขามกวนคุณ Prim นะคะ ว้าวมันมันน่าทานมากนะคะ เดี๋ยวนะคะ นี่ไงนี่ค่ะ มันก็เปรี้ยวหวานนะคะน้อง Prim ก็อร่อยนะเป็นเป็นแยมก็ได้นะคะ เป็นทาขนมปังกินกับทาขนมปังตอนเช้านะคะได้เลยนะคะ อืมก็อร่อยนะคะอืมยี่สิบบาทคุ้มมาก คุ้มมากฉันเหมา นี่นะคะเป็นนี่ค่ะจะ สวยงามมากแล้วทีนี้ก็เวลาจำหน่ายนะคะก็จะ ใส่เป็นเอ่อเป็นของขวัญก็ได้เราจะมีเป็นแพ็กเกจเป็นตะกร้านะคะซึ่งมันเข้ากันมากนะคะ อ่า แบบนี้เลยนะคะใส่ตะกร้าแบบนี้เลยนะคะเป็นของขวัญสุขใจได้เลยนะคะโอ้ตะกร้าก็สวยมากนะคะเหมาะเป็นของฝากเทศกาลปีใหม่ได้นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะอยากจะชิมมะขามกวนคุณ Prim นะคะหรือว่าอยากจะมาซื้อนะคะเอ่อเชิญได้นะคะน้อง Prim ที่ เบอร์โทรค่ะ
ศูนย์หกสี่นะคะ แปดสองหก สามหนึ่งหกห้าค่ะ ที่ฐานแปรรูปมะขามกวนบ้านชัยมงคลค่ะ
มาได้ทุกวันนะคะ
ใช่ค่ะ
เราจะกวนกันทุกวันนะคะเชิญได้นะคะมีมีเอ่อ ให้ชิมนะคะอยากชิมชิมเลยชิมจนอิ่มเลยนะคะมีตะกร้าสวยๆให้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะลองกวนดูนะคะน้องปิมคุณคะหมอเก่ง Channel คะมากวนด้วยกันไหมคะ มันก็ยากเหมือนกันนะคะ อ๋อต้องไปทางเดียวกันใช่ไหมคะน้องปิม
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้ยออกแรงเยอะเหมือนกันนะ โอ้ดิฉันว่าซื้อกินดีกว่าไหม นะ หูตั้งหลายชั่วโมงคุณปีมคุณทำได้ยังไง เอามาค่ะมาช่วยกันกวนนะคะกวนมะขามมาช่วยกันค่ะ โอ้โห ได้เหงื่อดีนะคะ
ได้เอวด้วยนะคะ
อืมแบบนี้แบบนี้เปิดเพลงเต้นไปด้วยก็ดีนะคะ
ค่ะ
โอ้วันนี้ขอหนึ่งกระปุกนะคะน้องปิมมาช่วยกวนนะคะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
โอ้ไม่ไหวแล้วค่ะน้องปิมโอเคค่ะ
ค่ะ
บ๊ายบาย โอ้ยไก่ เอ่อช่วงโควิดที่ผ่านมารายได้เป็นยังไงบ้างคะคุณน้อง Prim
อ๋อ ก็คือรายได้จะลดลงนะคะ อยู่ที่เดือนละสามหม้อ
เดือนหนึ่งเราทำสามหม้อหม้อที่กำลังกวนอยู่เนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
หม้อหนึ่งประมาณกี่บาทนะคะ
ก็อยู่ที่ประมาณพันสอง
อันนี้คือรายได้ที่เราได้
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอ้เดือนหนึ่งก็ได้อยู่นะ เป็นอาชีพเสริมของกลุ่มแม่บ้านนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่างเว้นจากการเอ่อกรีดยางพาราจากการเก็บเกี่ยวนาข้าวนะคะ
ค่ะ
ก็กวนไปเรื่อยๆกวนมันไปทุกวันนะคะก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีนะคะ
<chuckles> ค่ะ
น้อง Prim
ใช่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ น้อง Prim ค่ะวันนี้ค่ะหมอเก่ง
ขอบคุณ
Channel จะมาชิมอีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ